สำบายดีพี่น้องป้องปายสุขุสุคน มื้อนี้พบกับ
สวัสดีพี่น้อง
บ่าวฝั่งช้ายเช่นเก่าเช่นเคย มาเฮ็ดเมนูหยังเนาะมื้อนี้
ตำข้าวโจน
ตำข้าวโจนเนาะ
ฮ้อน
นางเอกเพิ่นสิตำข้าวโจนพี่น้อง
ตำข้าวปุ้น ตำขหนุมจีน
ข้าวปุ้นลวกเนาะพี่น้อง ข้าวปุ้นแห้งเฮาเอามาลวกเอาเนาะ ลวกน้ำร้อน เอาใส่ได้ไหม
ฉันมาหงก่อน
ปรุงเรียบร้อยแล้วบ่แม่นบ่นี่
โอ้ยยกโป้เลย
<laughs> ปรุงเรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ้ย ยวกเส้นซะก่อน เส้นบักหุ่งดอก
พอ
เอาข้าวโจนลงบัดนี้ ข้าวโจนลวกเอาพี่น้อง ลวกน้ำร้อน คือเราซื้อเส้นแห้งมาพี่น้อง
มากินนำกันพี่น้อง
ป้าแต่ตอนบางอย่างคือใหญ่แท้นะ
หมากน้ำลาย สื่อ
บ่แม่นมักนาวซ้ำ
บ่แม่นหมากนาวเด้
ก็ส้มคือมักนาวอยู่บ่
คือกัน
มีรสชาติคือกันเนาะ
หัก มันหมากใหญ่
หักหมากใหญ่กว่ามักนาวจักหน่อยพี่น้อง บ่ได้จักหน่อยและใหญ่หลายเติบและส่ำกำปั้น คือมาแดงจึ่งครึ่งแท้วะ เป็นตาสิแสบดากแท้ กินลงไปสิบ่ร้องไห้ซะบ่นี่
ฮ้องไห้ว่ามันแซ่บหั้นติ
มันเผ็ดหมากพริกนี่แหละท่านผู้ชม <laughs> บ่ได้แซ่บบ่ได้ไห้ญ้อนแซ่บดอกไห้ญ้อนเผ็ดหมากพริกนี่แหละ
เรียบร้อย
แดงจึ่งครึ่งเลย แล้วแหละนี่
อืม
มาสตักขึ้นมา น้ำลายแตกเลย มาพี่น้อง เบิ่งสีสันลักษณะท่าทางพี่น้อง แซ่บแน่นอนพี่น้อง เลียโป้แน่นอน มาเด้อพี่น้องเอ๋ย มากินนำกันพี่น้อง เบิ่งสีสันเป็นตาสิแสบดากขนาดพี่น้อง มามาพี่น้องมา กินนำกัน
ไม่ยังอ่ะ
มามาพี่น้อง
เอากล้วยกระโป้งจะตัง
กำลังลงมือพี่น้อง
บวกไม่ได้กันแฮะ
เขาจืนเขาอีสาน
ตำขนมจีนพี่น้องตำข้าวโจร
มันแล้วมึงกระดังของมึงกว่า
ถ้าผมไม่กลัว1 2 3 4 5 6
ตู้กับบุพดออก
พูดเลยช่
เอาเสื้อจากทำ
แง่โพสแต่เธอหนึ่งคือว่า
กี่เอาไป
มันกินนมแล้ว
รู้สึกกินหอมกลุ่ม ชื่นเขาละละปะเนาะ
ฮะ
ชื่นเขาละละเลยเนาะ
เจาะ
ฉันละมักบ้านแต่ว่าเราบอกกินหวานได้
อ้าว ว่าแบบเข้าใจ คุณกัดแขว
กล้วยนะ โอ้ยแปะบอก
ก็แป้งคือเขาถอดแน่
คือมันมีกล้วย
หึ
แป้งถอด
คือมันมีกล้วย
กล้วยเขาก็คั่นได้แอะ
ขั้นจะเข้าเขานะบอก บ่อย่างนั้นช่องกลาง โฮม
ให้ชอบไข่มือนะฮะ
วันนี้บ่เบิด
บอก
แม่บ่ได้ไปบ่เท่า
ให้ไก่มาจะห่อ
นั่นบ่
อะไรเขาวะ เป็นชุดอ่ะ ทางนั้นไม่ชอบมั้งกะ เขาเอากูไปตั้งข้าง
เด้อมาเด้อ เขาคิดเลยทางนี้มาแต่หลอก
แล้วป้าคือบ่ได้กินข้าวอะไรเฮ็ดหยังเที่ยวยังว่าว่าอยู่ได้
ต้องเอากูทางไหนคนนี้
เที่ยวขนม
นะโอ้
หน่อยฮะ
ของมากแล้วเนาะของโปรดแล้วเนาะ
จังพวก
เอามาพ่อเฒ่า
ฮะห่วย คุณมีอร่อยเนาะ
เอ็มเอิ้นมาเด้อกินข้าวเด้อกินข้าวเฮ็ดกินข้าวว่าออกว่าออก มือยากไปดีแล้ว
บ่หลอกแค้นเขาบ่ มึงก่อนก่อน
ฮะ
มึงบ่ก่อนแค้นบ่
มาเด้อกินข้าวมาเด้อกินข้าวเฮง เห็นกว้างออกกว้างออกเลยโอ้เข้ากล้องอยู่บ่ อายกล้องได้ให้มือดำให้ ยากแล้ว
ในกล่องได้ติ
เอาดูนะ
แม่ เอานั่นได้ไหม
ล้างมือก่อน
ยัง
เอาเงินไปให้บ่เวียงด้วย5,000
มันยัง
จดเข้าไทยนี่ แต่ประทัดก็ได้5,000 กีบ
มาสอกหัวไผ่เขา
เอาไปโลดสิ
มามามา
ยังไม่จบนี่แน่เลย
กูรำคาญ
กินหยกหยกเนาะ
เออฮะ กินยุบยุบ
กินหยกหยกอยู่
เอ็มและเข่ากล้องหักแล้ว
คนดัง
ไปนะก็เปิดเปิดเหมือนกัน
จอดคอไทย
ไว้บอก
ดีเจ้า
เจ้า
สาว สาว ไม่หลีสาว
เจ้าใส่
อันนี้เอามาเห็นหน้าเขาไข่ก็ได้
ขาแดงจะจุ่ม
ระวังนอนบ่รับเด้อ ใช่ก็เอาเมีย
นอนบลับบอก
บ่รับอย่างเงี้ยเอากำหนดกฎเกณฑ์มันแหละ เดี๋ยวก่อนเอ้า
มันคือบ้าเนาะ
กระป้อมคือเป็นจังซี่บ่คือว่าละค่ะมันจากเน่าตัวหนึ่ง
มีใครกระป๋อม
มันละเพิ่นกระป้อมซะบ่เห็นจ้ะ พัดป่า
เอามากินเขาเอามาทางไหนทางนี้
แชทป่า
อ้าว แซ่บๆมันพัดป่านะ
ปอม
พอเอาไปอย่างมาซื้อเขาอีกนะ ภาษาน่ะจ้ะ
มันเป็นหนังสือเป็นหยัง
เขาไปยังเขา ให้เราไปเนี่ย
นะคือเขากับแพง
บุ้ยจุดละ
กระตุกเลยซื้อบ่ แม่
พายจะติดหน่อยไปเนาะ มันพอดีแหละข่าวสารเลยข่าวสาร
ร้าน ร้านทำข้าวต้มตัดหัวทาง
ก็หมักเห็ดกินอยู่แล้ว
สีฟ้า
ไปหาแห่งผืนแล้วของคนคือคนอยู่คนเดียว
บุญรักบ้านเฮาเฉดขนมหมูกิน
เออ
อ๋อมันเห็ดอยู่ซักหันบุญรักบ้านฮะ
ไม่รู้จัก
ดูเหรอว่ากู
เจ็บ
ความมกเขา พ่อไอ้หนุ่ม
กูก็จะเห็นแล้วผ้าขึ้นมาจ้องหัวช้ำหัว ตัวแล้วก่อนบาที่เปิดแล้ว
กูเห็นแล้วหัวเราไว้นะ
ผักร้ายแล้วเดี๋ยวเราทำหัว
ทำตามไปเปิด
ต้องหา ผ้า ตัวช้ำหมา
เอ้าคงขึ้นได้
สบายเนาะผักไว้จุ
ข้าวมีคนผูกมากิน บ้า
เนาะสบายมีคนปลูกให้
ภาษากินหมกม่วงปอกคอมาก ของเยอะ ไปมากมาก
เขาจะอะไรทางจมบ่ ตาดำๆ เขาหงราคา
เห็นอยู่บ่ต่างกันเลย
เรื่องว่า แน่
เอาชุก อ้าวก็เอาแหละ
ไม่ติดมงแทนนะ
ใช่ ไม่หมด
ก็มากู
อื่นด้วยจะจบ
กูแรกกูเห็ด
อ้าวตัวยังมองกับกู
ยังไงกูตก
เอ้าก็มองรถมือ
บ่ทันเป็ดดอก บ่แต่หล่น
มองรถมือเด้
ว่ามันแดดอีกบอกก็ต่อยโบมอีก มันแห้งไงมันอื่นก็แห้งไง
กินกับพ่อใหญ่เขาเลยนะแซ่ เฮ้ยแม่เอาตบหมูหมู
มันบ่มีเบื้องคนบอก
หมูลงไปตบตอน
มีเบื้องคนหรอกค่ะ เป็นเพลงคิดเป็ดได้ไหม
มีใครเห็นน้ำ
ฮะดูจะกิน บทกินปีใหม่
แรง
บัวมา
ลูกว่า
ทางหล่นมาระบบเป็นตา
ชิมันอันนั้นเนาะ
ตายแล้วมันงาม
มันหัวเต็มกระดงพัดอยู่นี่เราแบบนี้
เพื่อคนอื่นพร้อมกัน
พร้อมกัน
ก็คือมันบ่เลยทุก
เก้าเลยเก้าหน่วย
เอาไปขู่สองขู่แทงจากเสีย
เก้าเลยเก้าหน่วยมาคือ ของอะไรเดี๋ยวก่อนนะ
เขาตื่นมาหายามแล้วเห็น
โอ้ยมันได้สิท่านเป็ดทำบ่ตื่นแต่เช้า
ไม่รู้กี่โมง
กลางคืนมันก็
อืม ใส่ไปเลยก็ใหญ่แล้ว
ใช้
ใส่นี่แหละ
บางคืน
มาละ
เขาแตกนะ
นะบ่าวบอกมา
เลาะยังมาไหม
จางๆก็คือแซ่บเลย
คนมือเรียกเลย
มือจาง
มาเลยไหมแถบเลย
มันไม่ใช่
โอ้ยยกไวได้กินก็ค่อยยกแล้ววะจับกล้องใส่อยู่
เห็นพระสโลบ่
ตาเป่ากว้างคือแบบตำนานนะ พี่น้อง
อีอันยัง
นี่พี่น้องอยู่
อีอันยังกินบักเลนดิ ในโทรทัศน์น่ะ
เสียเขาจะอยากบอกกันไล่แต่
เออในโทรศัพท์ไผเหมือนแม่บอก
ไม่รู้นะคะ
เอาหยัดเขาหยัด
แฮมเปลี่ยนรถจอดอยู่หั่นแฮม รถเจ้าฮะ ไปจอดยังอยู่ฮะ
มาไหน
เฮ้ย
ที่ขอจบคลิปเพียงเท่านี้เด้อพี่น้อง
ฮะ
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเนาะ
บุญยาม
เพื่อเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปต่อไป
ยามบ่
สำเร็จแล้วพี่น้อง ขอบุญขอบคุณหลายๆที่ให้เกียรติติดตามรับชม พบกันใหม่คลิปหน้าพี่น้องเอ้ย